สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ลุงรันมาบุกถึงบ้าน <laughs> เอาอะไรนะวาเลตัน
เลยตั้นมาต่อ return ใช้ผ้าปีของแตกก้อนต่อหน้าตู้
ก็คือเขาต้องการเอาใกล้ๆอยู่ดีกว่า
ต้องการแตกก้อนอ่ะมีทั้งสามก้อน
เขาต้องการ เอาเอฟเฟกต์ก้อนนะครับ เหล่านี้นะครับ ก็คือทำเอฟเฟกต์ loop เข้าไปใน Valeton GP 200นะแล้วก็ มีปัญหาตรงที่ว่าต่อยังไงก็ไม่ดังเซ็ตไม่เป็น
ใช่ ปึกเรียกว่า เราเรียนรู้ยังไม่ถึงแต่รุ่นนี้มันเหมาะสำหรับการจำลองหัวแอมต่อเข้ายิง
เซ็ตไม่เป็น
DI แต่เสียงแตกก้อน ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอยากแตกก้อนเนื้อๆกว่า
เอ้ยของเขาดี
ของเขาดีอยู่แต่เราจริตเรามันยังไม่สุดแค่นั้นเองจริต
มันยังไม่ถูกใจเราใช่ไหม
ไม่ถูกกับเราใช่ใช่
ก็เลยต้องเนี่ยดื้อเห็นไหมมาลื้อบอร์ดเอฟเฟกต์ผมดูเละเลย
แต่ยอมรับนะรุ่นนี้ดีแล้วราคาแบบทำงานได้เบา
ตัวนี้เอามาให้ลองอยู่3ก้อนนะมี Dual Gun นะครับแล้วก็มี Metal Zone แล้วก็มี
สุดท้ายผมถูกจริตกับ
Red Devil
ยาสามัญประจำบ้าน
ใครเขาก็ถูกนั่นแหละ
<coughs> ราคาเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
ประมาณมือสองไม่น่าแพงมาก
แต่ก้อนนี้ฝรั่งให้มา
นั่นไง ฝรั่งให้มา
ใหม่กิฟ
เมคอะไรก็ไม่รู้
ไม่สนใจ
เราได้ฟรีแล้วเอาไว้ก่อน แต่โอเคนะครับ ที่เหลือก็หูเรามีเสียงในหูอยู่แล้ว
วันนี้เขามี2งานนะครับงานแรกก็คือว่าเอา HD 500X มาทำอะไร
ซ่อมสวิตช์ช่าง
มันเป็น อะไร
คือว่าช่างเขาบัดกรีไม่เป็นเขาบัดกรีนานจนตัวประสานแผงวงจรมันหลุดออก
ปินล่อน
แล้วมันก็ช็อต
ปินล่อนเละ
ปินร่อนเละเลยครับสุดท้ายก็ต้องมาหา ช่างมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง ไขว้หลังอยู่ โอเค
นะอันนี้เป็นงาน2นะครับงานเซต เอฟเฟกต์อีกแล้วนะครับ เอามาแชร์ให้ชมนะร้าน
ใช่ครับ
ลุงรัน PRS ตัวนี้เท่าไหร่นะ
78,000ครับ
78,000นะครับ
ปี
รุ่นอะไร
CU 22ปี1999ครับ
โอ้
เทนท็อป
โห กีตาร์
เราอย่าดูฝีมือครับเราดูกีตาร์พอเรา <laughs> อ้าวช็อต
ตัวละเกือบแสน
เอฟเฟกต์ตัวนี้ค่า 12,500 เองก็เบ็ดเสร็จก็เกือบแสนนะครับ
โอ้ เอฟเฟกต์นี้ได้มาจากไหนนะ
ได้จากบอย59
นี่ฮะบอย59นะครับเนี่ย
แล้วเราจะได้ preset เข้ามา2 preset
อ๋อ
แต่ผมบอกเขาว่าขอ preset หน้าตู้ด้วยแล้วได้เป็น3 preset
อืม จบไหมจบไหม
อันนี้จบแล้วครับ
จบแล้วใช่ไหม
ครับตอนนี้ก็
สำหรับวันนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ก็
<laughs> โอเค
โอเคครับโอเคบ๊ายบายครับผมเมา
ไปแล้วบ๊ายบาย